เราทาบยอดทุเรียนต้นนี้ได้มาเดือนหนึ่งเลยนะทุกคน เราจะมาตัดตรงนี้นะ ยอดตัวนี้มันจะได้ติดไวเนาะ ช่วงนี้ มัน อันนี้ ช่วงนี้มัน แล้งด้วยน้ำไม่ถึงด้วยวันนี้รดน้ำ รดน้ำทุเรียน ก็เลยจะตัดกิ่งตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน ก่อนจะตัดก็จะถางตรงนี้ออกไปก่อน นี่ ทุกคนเราก็จะมาตัดยอดตรงนี้นะทุกคน ยังทำให้เราได้เห็นอยู่ นี่ มันยังให้เราเห็นอยู่ยอดตรงนี้ค่ะทุกคน ยอดตรงนี้ใช่ไหมพอเราตัดออกมายอดตัวนี้ยังงามอยู่ นี่มันยังถูก เอ่อแตกยอดข้าวสารอยู่ เดี๋ยวเราจะเอายอดตัวนี้ไปไปต่ออีกยอดหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็จะตัดตรงนี้ก่อนนะทุกคน ตัดตรงนี้เพื่อให้ตัวนี้มันได้ ติดแน่นดีนะคะทุกคน เราเห็นแล้วมันมีความสมบูรณ์ที่จะเป็นไปได้ที่มันจะติดยอดนี้ ถ้ามันติดยอดนี้มันก็ตอนหลังเราจะเอาต้นมะยมออกค่ะ ลงมือตัดเนาะก็จะตัดตรงนี้นะทุกคน กรรไกรก็ไม่ค่อยคม ตัดตรงนี้ไปก่อน เนาะ ตัดตรงนี้เลยนะคะทุกคน ยอดสวยนะเนี่ย นี่ นี่ตัดเลยนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม รดน้ำก่อนนะทุกคนค่อยตัด เราก็รดน้ำไปแล้ว อันนี้ก็มาตัดเลยนะทุกคนดูตะยอดสวยมากเลย นะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ นี่เราก็จะ เอานี้นะ เอานี้ทิ้งไปเนาะทุกคน ทิ้งไปเพราะว่า ยอดของมันได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ ได้สวยมากเลย ที่เราตัดทิ้ง เพื่อให้ตัวนี้ นี่ค่ะ เพื่อให้ตรงนี้ เพื่อมันทาบติดตรงนี้ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ตัดเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็เรียบร้อย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามจนจบคลิปแล้วก็ลุ้นต่อไปว่าเราจะมาตัดอันนี้อีกวันไหนนะคะทุกคน วันนี้เราตัดตรงนี้ไปก่อนเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน